ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามทุกคนนะครับเนาะอ่าวันนี้เนาะอากาศอากาศที่บ้านเป็นไงบ้างเอ่ยหนาวบ้างไหมเนาะอ่าอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้อ่าในวันนี้เนาะมาพบกันคุณครูจะมา พาพวกเราไปเรียนเรื่องเนาะการเทียบพยัญชนะกับสระในภาษาอังกฤษเนาะ เรารู้แล้วว่า ตัวอักษรในภาษาอังกฤษเนี่ยมี ยี่สิบหก ตัวเนาะมีตัว A ถึงตัว Z ใช่ไหมลูกอ่า แล้วแต่แต่คุณครูเคยบอกไปแล้วว่า เป็นสระไปซะห้าตัวสระในภาษาอังกฤษมีอยู่ห้าตัวคือตัวอะไรบ้างเอ่ยใครรู้บ้างเนาะอ่ะสระในภาษาอังกฤษก็มีอยู่ห้าตัวก็มีตัว A E I O U เนาะอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะครับเนาะมีตัว A E I O U เนาะ A พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนแบบนี้เนาะอันดับแรกในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องจำให้ได้ก่อนว่า รูปร่างหน้าตาแบบนี้เราอ่านว่าตัว A นะตัว E นะตัว I ตัว O ตัว U เนาะ เราถึงจะรู้เรื่องเนาะ ใครที่ยังจำตัว A ถึง Z ไม่ได้เราต้องกลับไปดูก่อนกลับไปจำก่อนเนาะว่าตัวนี้คือตัว A ตัวนี้คือตัว B นะเนาะอ่ะโอเคทีนี้เมื่อเรารู้สระแล้วเนาะสระ อ่าไปละหกไปละห้าตัวเนาะทีนี้ก็เหลือเป็นพยัญชนะอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวรวมกันเป็น ยี่สิบหก เนาะใครเก่งคณิตนี้ก็จะรู้เนาะทีนี้เรามาดูก่อนว่า พยัญชนะในภาษาอังกฤษ อ่ามีตัวอะไรบ้างเนาะอ่า เมื่อกี้ A E I O U ออกไปแล้วเนาะก็เหลือแต่พยัญชนะ เนาะอ่าเรามาดูตัวแรกเนาะตัวแรกเป็นตัว B เนาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนอย่างนี้นะ เราอ่านว่า B บ A B มันก็แทนพยัญชนะภาษาไทยตัวบใบไม้นั่นเองเนาะต่อไปตัว C เนาะ C พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนาะ อย่าลืมออกเสียงตามเนาะ ก็แทนตัวคอควายเป็นส่วนมากเนาะมีตัวซอโซ่บางกรณีเนาะให้ตอนเนี้ยคุณครูให้หนูจำก่อนว่าเป็นคอควายนะตัว C นี่เป็นคอควาย ต่อไปตัว D เนาะ D ใหญ่ D เล็ก ครับก็เป็นตัวดอเด็กนั่นเองต่อไปตัว F เนาะ F เนาะเราอ่านว่า F F ใช่ไหมตัวท้ายมันเป็น for fun เนาะ F พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็เป็น for fun ทีนี้ตัว G เนาะตัว G ตัว G ใหญ่ตัว G เล็กเนาะอ่าเราอ่านว่า G มันก็เป็นจอจานได้เหมือนกันแต่เป็นได้บางกรณีเนาะตอนนี้ให้เราจำเป็นกอไก่เนาะจะมีตัว C กับตัว G เนี่ยที่ให้คุณครูจะให้หนูจำตัวหน้าก่อนเนาะตัวข้างหลังยังไม่ค่อยเจอ อ่ะ ทีนี้ตัว H เนาะพิมพ์ใหญ่เขียนอย่างนี้พิมพ์เล็กเขียนอย่างนี้เนาะพิมพ์เล็กเนี่ยขีดจะหายไปขีดหนึ่งเห็นไหม อ่ะแทนตัวฮอนกฮูกเนาะตัว J เราอ่านจอ A J ก็แทนจอจานนั่นเองเนาะเอาไปตัว K เราอ่านว่า K พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กคล้ายๆกันเลยเนาะเขียนตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะตัว K ก็เป็นคอควาย ตัว L เนาะ L เนาะเราเขียนสระ A ออ่างลอลิงเนาะเพราะฉะนั้นก็แทนตัวลอลิงเนาะ ตัว M M M นี่จะคล้ายๆกันเลยเนาะ M เนี่ย ตัวพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่จะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ ตัวพิมพ์เล็กจะเป็นโค้งๆอย่างนี้เนาะก็จะเป็นมอม้าเนาะเราอ่านว่า M เนาะก็เป็นมอม้าเนาะต่อไปตัว N N ก็เป็นนอหนูเนาะตัว N ก็คล้ายๆกันเลยเนาะตัว N เนี่ยตัวใหญ่จะเป็นเหลี่ยมๆตัวเล็กจะเป็นมนๆอย่างนี้เนาะต่อไปตัว P อ่านพอพอ E P มันก็แทนพอพานนั่นเองเนาะอ่ะตัว P เนี่ย ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กเขียนคล้ายๆกันเลยเนาะตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะเขียนเต็มบรรทัดตัวพิมพ์เล็กก็จะลงมาข้างล่างเนาะ ต่อไปตัว Q ตัว Q เนาะพิมพ์ใหญ่เขียนอย่างนี้พิมพ์เล็กเขียนอย่างนี้คล้ายๆตัว O เนาะตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ ก็แทนตัวคอควายวอแหวนนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูตัว R เนาะตัว R ก็จะพิมพ์ใหญ่เขียนอย่างนี้พิมพ์เล็กเขียนอย่างนี้เนาะตัว R ก็แทนตัว rolling เนาะ rolling แทน ตัว S เนาะตัว S พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนเหมือนกันเลยแต่ตัวพิมพ์เล็กจะตัวเล็กกว่าเนาะ ก็จะเป็นแทนสอเสือเนาะ ต่อไปตัว T เนาะตัว T ก็จะคล้ายๆกันเลยเนาะ พิมพ์ใหญ่เขียนอย่างนี้พิมพ์เล็กเขียนอย่างนี้เหมือนไม้กางเขนเนาะใครที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเนาะตัว T เนี่ยเหมือนไม้กางเขนนะก็จะเป็นตัวทอทหารเนาะเราอ่านทอ E T ก็จะเป็นตัวทอทหารเนาะ ต่อไปตัว V เนาะ V พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนคล้ายๆกันเลยแค่ตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะ เราอ่านว่าตัว V เนาะอ่าตัว V จะเป็นเสียงแบบสั่นๆนะ V V V นี่เนาะ V อ่าคุณครูเคยสอนไปแล้วเนาะก็จะเป็นวอแหวนเนาะแบบเสียงสั่นๆเนาะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนคล้ายๆกันเลยต่อไปตัว W เนาะ W ก็เขียนพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเขาคล้ายๆกันเลยแค่ตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะ ตัวใหญ่จะเต็มบรรทัดตัวเล็กจะครึ่งบรรทัดเนาะ อ่ะก็เป็นวอแหวนนั่นเองต่อไปตัว X เนาะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนเหมือนกันเลยเนาะแค่เขียนตัวเต็มกับตัวบรรทัดอ่ะ ก็จะเป็นคอควายกับซอโซ่เนาะเป็นทั้งสองตัวเลยก็คือเป็นควบทั้งสองตัวเลยเนาะไม่ได้เป็นคอควายตัวหนึ่งซอโซ่ตัวหนึ่งเนาะ ต่อไปตัว Y เนาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนคล้ายๆกันเลยก็เป็นยอยักษ์ ต่อไปตัว Z เนาะหรือตัว Z ที่คุณครูสอนเนาะก็จะเป็นเสียงสั่นๆเนาะ อ่าเป็นซอโซ่แบบสั่นๆนั่นเองเนาะอ่าทีนี้เมื่อเรารู้พยัญชนะแล้วเรามาเรียนตัวแรกกันเนาะ อ่ะตัว A เนาะตัว A พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเนี่ยแทนเสียงสระแอกับสระอาจะเป็นสระแอเมื่อมีตัวสะกดเนาะอย่างเช่นตัวอย่าง ตัว A ตามด้วยตัวสะกดก็คือพยัญชนะมอม้าเนาะตัว M ก็อ่านตัว A ก็เป็นจะเป็นสระแออย่างเช่น A M ก็เป็นมอเนาะ A ม M เนาะ A M ก็คืออ่านว่า M เนาะแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็จะเป็นสระอาเนาะเช่น M A ก็เป็นอ่านว่ามาเนาะ M A มา M ก็เป็นมอม้า A ก็เป็นสระอาไปซะเนาะกรณีที่ไม่มีตัวสะกดต่อท้ายเนาะแต่ถ้ามันมีตัวสะกดมาต่อท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นสระเอซะเนาะอ่ะทีนี้ในแบบฝึกหัดของเราเนาะจะเป็นแบบมีตัวสะกดทั้งหมดเลยเนาะอ่าเพื่อง่ายแก่การจำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะอ่ะตัวแรกเนาะ A sound เนาะ A sound ตัวแรกเนาะก็คือตัว A เนี่ยเป็นสระ A กรณีอันนี้จะเป็นกรณีมีตัวสะกดหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะตัว A เป็นสระ A ตามด้วยตัวสะกดตัว B เป็นบอใบไม้เนาะก็จะอ่านเป็น A บอ แอป เพราะฉะนั้นตัว A B ตัวนี้ก็จะอ่านว่า app เนาะต่อไปตัว A ก็เป็นสระ A อยู่แล้วเนาะตามด้วยตัวสะกดตัวดอเด็กตัว D เนาะก็เป็นดอเด็กเนาะอันนี้ครูไม่ได้ลบเนาะอ่ะตัวนี้ก็จะอ่านว่า A D ก็จะอ่านว่า at เนาะ at เนาะก็จะอ่านว่า at อ่าทีนี้เรามาดูตัวต่อไปตัว A เป็นสระ A ตามด้วยตัวสะกดตัว G เป็นกอไก่เนาะตัวนี้ตัว G เราอ่านว่าจอ E G ก็จริงแต่คุณครูให้หนูจำเนาะว่าให้เป็นตัวกอไก่เนาะตัวนี้ก็ถ้าถอดพยัญชนะสระออกมาเนาะสระเป็นสระ A ตัว G เป็นกอไก่ก็จะอ่านว่า A G เท่ากับ x A G x เนาะเหมือน L A ก x เนาะ A G x ต่อไปตัว A เป็น A เนาะตัว M เป็นมอม้าเนาะ A ม M ต่อเพราะฉะนั้น A M ก็จะเป็น M เนาะ A M ก็เป็น A M เนาะอ่าต่อไปเรามาดูตัว A กับตัว N เนาะตัว A เป็น A ตัว N เป็นนอหนูเนาะก็เป็น A นอ N A N ก็เป็น N ก็เป็น N A P เนาะตัว A ก็เป็น A ตัว P ก็เป็นพอพานเนาะก็ A พอ F A P F อ่าอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเนาะเราไปดูตัวต่อไปตัว A เป็น A เนาะเสียง A ตัว T เป็นเสียงทอทหารเนาะเป็นเสียงทอ A ทอ at เนาะ A T ก็อ่านว่า at เนาะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกเสียงเนาะอ่าตัวนี้เป็นตัว A กับตัว B เนาะก็จะเป็น app ตัว C เป็นคอควายก็เป็นคอ A B cap เนาะ เพราะฉะนั้นเราลองอ่านอ่านเนาะ C A B cab ก็เป็นแปลว่ารถแท็กซี่เนาะอ่าทีนี้เรามาดูรูปตรงนี้เนาะอ่ะคนกำลังทำอะไรกันอยู่กำลัง ชกมวยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาอ่านเนาะ ตัว J ก็เป็นจอจานเนาะ A B F จอ A B jab อ่า J A B ก็อ่านว่า jab เนาะ jab ก็แปลว่า ชกมวยเนาะหรือว่าที่คนไทยบอกว่าแยบแยบเนาะอ่า ต่อไปมาดูรูปภาพรูปนี้ซิคิดว่าจะเป็นความหมายของอะไรเอ่ยเนาะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูความหมายเนาะเรามาดูตัวนี้ก่อน ตัว N เป็นนอนหนูเนาะ บวกกับ สระเอบอแอบเนาะก็คือ จะได้ว่านอแอบอ nab อ่ามีตัว N A B เพราะฉะนั้นตัว N A B อ่านว่า nab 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 แปลว่าลักพาตัวเนาะ เห็นไหมคนกำลังจะลักพาตัว ลาตัวนี้ไปไหนไม่รู้เนาะต่อไปตัวนี้อาจจะยากหน่อยเนาะตัวนี้มีตัว C แทนคอควายตัว R แทนรอเรือเนาะ ตัว A แทนสระเอตัว B แทนบอใบไม้นั่นเองเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านว่าคอรอเอบอ crab เนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาสะกดนะ C R A B crab อ่า crab แปลว่าปูเนาะอ่ะทีนี้เห็นเด็กคนนี้เขากำลัง ทำอะไรอยู่เนาะบกมือเนาะอ่ะความหมายตัวนี้ก็คือหิ้วเนาะเขากำลังหิ้วหรือว่าถือ กระปุกตรงนี้เนาะกระปุกน้ำอ่ะเดี๋ยวเราลองมาถอดตัวอักษรเนาะตัว G พิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นกอไก่เนาะตัว R เป็นรอเรือเนาะบวกกับ ตัว A B เนาะก็จะเป็น กรอ A B grab เนาะอ่ามีตัวอะไรบ้างมีตัว G R A B ลองอ่านตามเนาะ grab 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 แปลว่าถือเนาะอ่าถือหรือว่าหิ้วก็ได้เนาะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกสะกดคำพร้อมกันเนาะ C A B cab taxi เนาะเป็นรถแท็กซี่เนาะอ่า ต่อไป J A B jab ต่อยเนาะอ่าหรือว่าชกมวยก็ได้ อ่ะต่อไป ตัวนี้ C R A B crab เนาะ crab เนาะคอรอเนาะ คอควายรอเรือเป็นเหมือนคบกั้มเนาะ crab โออ่ะต่อไป grab G R A B grab grab แปลว่าคว้าหรือว่าถือก็ได้นะอ่ะต่อไป N A B nab แปลว่าลักพาตัวเนาะเนี่ยกำลังโดนลักพาตัวอยู่ nab อ่า เดี๋ยวเรามาดู A N sound เนาะหรือว่าเสียง อ่า A กับ N เนาะแล้วเราลองมาถอด ตัวอักษรกันเนาะ อ่ะตัว A เป็นสระ A ตัว N เป็นตัวนอหนูเนาะ อ่าเป็นตัวนอหนู เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะ A N ก็จะเป็น A นอ N เนาะ N A N ก็จะเป็น N เป็นเสียง N นั่นเองเนาะอ่ะ For fun F เนาะตัว F เป็น for fun for A N fan เนาะ F A N fan พัดลมเนาะอ่ะต่อไปมาดูตัว C เป็นตัวคอควายก็เป็น C เนาะก็เป็นตัว A N ก็เป็น N เสียง N ก็เป็นคอ N เนาะ can เนาะอ่า C A N can กระป๋องเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูอ่ะภาพตรงนี้เนาะตัวต่อไปเป็นตัว M เป็นมอม้าเนาะ M A N เนาะก็เป็นมอ N เนาะ man เนาะตัวนี้ก็เลยอ่านว่า man M A N man man ผู้ชายเนาะอ่าเรามาดูอีกตัวเป็นตัว V เป็นวอแหวนสั้นๆเนาะ V A N เนาะก็เป็น วอ N เนาะ van เนาะ V A N van รถตู้เนาะอ่าทีนี้เรามาดูอีกตัวเนาะตัว T เป็นทอทหารเนาะ N N ก็เป็นทอ N tan เนาะอ่ะมีตัวอะไรบ้าง T A N tan แปลว่าสีน้ำตาลเนาะอ่าเป็นผิวสีน้ำตาลเนาะผิวสีแทนก็คือผิวสีน้ำตาลนั่นเองเนาะเห็นคนกำลังตากแดดตรงนี้ไหมเนาะผิวสีแทน ต่อไปตัว P เป็นพอพานเนาะ N เนาะพอ N เนาะ pan เนาะก็เป็น P A N pan กระทะเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเนาะวันนี้คุณครูจะเอาตัว A เนาะหรือว่าสระ A เนี่ยให้ครบเลยเนาะต่อไป A N sound เดี๋ยวเราลองมา เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านพร้อมๆกันเนาะอ่ะตัวที่หนึ่งเนาะอ่านพร้อมกันเนาะ F A N fan พัดลม P A N pan กระทะ C A N can กระป๋อง T A N tan ผิวสีแทน V A N van รถตู้ M A N man ผู้ชายอ่าเราผ่านไปแล้วเนาะกับตัว A N เนาะหรือ N เสียง N เนาะต่อไปเป็นเสียง F กับเสียง X เนาะอ่ะแยกให้ออกเนาะอ่ะเรามาดูเสียงตัว A P กันเนาะ A ก็เป็นสระ A เนาะตามด้วยตัวสะกดตัว P เป็นพอพานก็เป็นอ่านว่า F ตัว C เป็นคอควายเนาะก็เป็นคอ A พอ cap ให้ดูตามที่ลูกศรที่ครูชี้เนาะ คอ แอ พอ cap เพราะฉะนั้น C A P ก็เป็น cap cap ก็คือหมวกแก๊ปอย่างนี้เนาะอ่ารูปนี้ก็คนกำลังตื่นนอนมีเด็กกำลังตื่นนอนเนาะ เรามาดูก่อน ตัว N ก็เป็นนอนหนูเนาะ A P ก็เป็นเสียง A พอ แอปอ่ะ N ก็เป็นนอ A พอ nap อ่าเราลองสะกดเนาะ N A P nap N A P nap nap แปลว่างีบเนาะอ่า nap งีบอ่าทีนี้เรามาดูรูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาแปลตรงนี้เนาะเดี๋ยวครูจะบอกนะว่าตรงนี้คือรูปอะไรอ่ะ ตัว M เป็นมอม้าเนาะ A P เป็นเสียงแอปเนาะ A พอแอป ก็เป็นมอ A พอ map เนาะก็เป็นเอาเรามาลองสะกดเนาะ M A P map แผนที่เนาะ ต่อไปตัวนี้เป็นรูปกระเป๋าเนาะ กระเป๋าอ่ะ ตัว B เป็นบอใบไม้ ตัว A เป็นสระแอตัว G เป็นกอไก่เนาะเป็น แอกอแอกเนาะต่อไป B ก็เป็นบอแอกอ bag อ่าเราลองมาสะกดเนาะ B A G ก็เลยอ่านว่า bag เนาะ bag แปลว่ากระเป๋าเนาะต่อไปตัว T เป็นทอทหารตัว A เป็นสระแอตัว G เป็นกอไก่เนาะ ก็เป็นทอแอกอ tag เนาะตัว T A G ก็เลยอ่านว่า tag tag ก็คือป้ายเนาะเป็นป้ายชื่อเนาะเป็นป้ายชื่อ tag ต่อไปตัวนี้เป็นเหมือนคำควบกล้ำในภาษาไทยเลยเนาะ มีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูก่อนตัว F กับตัว L เนาะตัว L พิมพ์เล็กเนาะ อ่าตัว F ก็เป็น for fun ตัว L ก็เป็น rolling เนาะ ตัว A ก็เป็นสระ A ตัว G เป็นกอไก่เนาะก็ตัว A G ก็อ่านว่า X อยู่แล้วเนาะ ก็เลยเป็น for r A ก flag เนาะ for r A ก flag flag มีตัวอะไรบ้าง F L A G flag เนาะออกเสียงตามคุณครูนะ F L A G flag flag ก็แปลว่าธงชาตินั่นเองเนาะ หรือว่าธงอย่างอื่นก็ได้เนาะอ่ะทีนี้ ตรงนี้เนาะตรงนี้เราลองมาดูเนาะเราลองมาฝึก ฝึกอ่านเนาะเมื่อกี้เป็นแอปเนาะแอปเสียงแอปตัว C เป็นคอควายก็เป็น C A P cap หมวกแก๊ป M A P map อะไรนะแผนที่ N A P nap งีบเนาะอ่า A G sound อ่ะเรามาดู A G sound A G เป็นเสียง แอกเนาะ F L A G flag flag ก็แปลว่าธงเนาะ B A A G black bag เนาะก็เป็นกระเป๋าเนาะ T A G tag tag ก็เป็นป้ายชื่อเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู A M เนาะ A M ก็เป็น am เนาะ am sound เนาะเสียง am เนาะ เรามาดูตัวแรกเนาะ A M เนาะตัว A ก็เป็นสระ A เนาะ ตัว M ก็เป็นมอมาเนาะก็เลยอ่านว่า am ตัวนี้ตัว H H พิมพ์ใหญ่เนาะเป็นฮอนกฮูกเนาะก็เป็นฮอ A M ham เนาะ ham อ่ะเดี๋ยวลองลองสะกดนะ H A M ham อ๋อเป็นเนื้อหมูแฮมเนาะ อ่าใครชอบกินเนื้อหมูแฮมเอ่ยต่อไป R ก็เป็นรอเรือ A M ก็เป็น M M เนาะตัวนี้ก็เป็น รอ M ram เนาะอ่ะทีนี้เราลองมาอ่านพร้อมกันมีตัวอะไรบ้างมีตัว R A M ก็เลยอ่านว่า ram เนาะ ram แปลว่าลูกแกะเนาะ อ่ะต่อไป ตัวต่อไปตัวนี้ ตัว J A M เนาะตัว J ก็เป็นจอจาน ตัว A M ก็เป็นเสียง M เนาะ จอ A M jam เนาะตัวนี้ก็เลยอ่านว่า jam jam แปลว่าแยมเนาะแยมที่เราทาขนมปังเนาะฝรั่งจะเรียก ที่ทาที่เราทาขนมปังอะว่า แจมแต่คนไทยเรียกว่าแยมเนาะแต่ ถ้าเราพูดว่าแยมเนาะแยมในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่า มันเทศเนาะอ่ามีตัวอะไรบ้างมีตัว Y A M เนาะ Y ก็เป็นยอยักษ์เนาะ ยอ A M แยมเนาะตัวนี้ก็อ่านว่าแยมเนาะอ่ะต่อไป dam เนาะ D ก็เป็นดอเด็กใช่ไหม D A M dam เนาะก็เป็น dam นี่แปลว่าเขื่อนเนาะ dam แปลว่าเขื่อน ต่อไป C ก็เป็นคอควายเนาะตัว L ก็เป็นลอลิง ตัว A M ก็เป็นเสียง M อยู่เนาะ A M M เนาะ C L A M ก็อ่านว่า clam เนาะ clam เหมือนคำควบกล้ำภาษาไทยเลยเนาะ clam เป็นคอรอเนาะ clam ก็แปลว่าเปลือกหอยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง มาทบทวนเนาะอ่ะเห็นภาพเนาะลองสะกดพร้อมกันเนาะ D A M dam เขื่อนเนาะ J A M jam แยมเนาะอ่ะทีนี้อันนี้ขออธิบายอีกครั้งเนาะถ้าเราพูดว่า jam ในภาษาอังกฤษเนี่ยหมายถึงอย่างนี้ แต่ถ้าเราพูดว่าแยมนะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูเนาะ อ่ะ ต่อไป R A M ram ลูกแพะเนาะอ่ะลูกแพะ ลูกแพะเนาะอ่าสะกดตามคุณครูเลยเนาะอ่ะ Y A M yam yam แปลว่ามันเนาะอ่ะมันตั้งแต่วันนี้ H A M ham แปลว่าเนื้อเนาะเนื้อแฮมเนาะเนื้อหมูเนาะหมูแฮมอ่ะต่อไป C L A M clam แปลว่าหอยเนาะอ่าแปลว่าหอยอ่าหมดหรือยังอ่ะอีกตัวคงจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละอ่ะต่อไปเป็น A T sound เนาะหรือว่าเสียง A T นั่นเองอ่ะ A T ตัวแรกเนาะเรามองถอด A T ก่อนตัว A ก็เป็นสระ A ใช่ไหมตัว T เป็นตัวทหารเนาะ A T ก็เลยอ่านว่า at ตัว B ก็เป็นบอใบไม้เนาะก็เป็นบอ A T bat เพราะฉะนั้น B A T ก็อ่านว่า bat แปลว่าค้างคาวเนาะอันนี้ที่เราเล่นเกมบิงโกไปเนาะต่อไป C ก็เป็นคอควายเนาะ C A T อ๋อก็เป็นเป็นอันนี้กันเนาะอ่ะคอ A T cat เนาะเพราะฉะนั้น C A T ก็อ่านว่า cat แปลว่าแมวเนาะต่อไปอ่ะเรามาดูตัวต่อไปเนาะเป็นคำศัพท์คำว่าหมวกเนาะหมวกเนาะตัว H ก็เป็นฮอนกฮูก A T ก็เป็นเสียง at เนาะ A T at เพราะฉะนั้นก็เป็นฮ A T hat มีตัวอะไรบ้างมีตัว H A T hat แปลว่าหมวกเนาะต่อไปตัว M เป็นมอม้าตัว A เป็นสระ A ตัว T เป็นทอทหารเนาะอ่ะก็อ่านเป็นมอ A T mat เนาะภาษาอังกฤษก็เขียน M A T mat M A T mat mat ก็แปลว่าเสื่อเนาะอ่าอ่ะตัวนี้เป็นตัว R เนาะตัว R เป็นรอเรือเนาะ A T เป็น at เนาะเสียง at R A T rat หนูเนาะอ่ะหรือว่าเป็นรอ A T rat เนาะ R A T rat หนูเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปรูปนี้เนาะรูปนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยกำลังจับพุงตัวเองอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านก่อนเนาะเดี๋ยวคุณจะแปลความหมายให้อ่ะตัวนี้ตัวนี้มีตัว F เนาะตัว F เป็น for fun ตัว A เป็นสระ A ตัว T ตัว T เป็นเสียงทอทหารอยู่แล้วเนาะก็เป็น at for a t fat อ่า fat แปลว่าอ้วนหรือว่าไขมันเนาะเดี๋ยวเราลองมาสะกดพร้อมกันก่อนเนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัว F A T fat F A T fat fat แปลว่าอ้วนหรือว่าไขมันเนาะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกออกเสียงพร้อมกันเนาะ C A T cat แมวเนาะ F A T fat อ้วนอ่า B A T bat B A T bat ค้างคาว M A T mat เสื่อเนาะอ่าต่อไป R A T rat หนู H A T hat หมวกเนาะอ่าวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะคงจะหมดคำศัพท์เนาะเดี๋ยวก่อนจะเรียนคราวหน้าเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนคำศัพท์พวกนี้อีกครั้งเนาะอ่ะวันช่วงเดี๋ยวนี้เนาะโควิดก็ยังมีอยู่เนาะขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพเนาะอ่าขอใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนาะเพราะว่าเวลาในปัจจุบันเนี่ยจะส่งผลกับอนาคตของหนูๆเองเนาะให้ตั้งใจเรียนเนาะอ่าเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะอ่าโอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบายอ่าลาก่อนเนาะ